สวัสดีครับพบกับผมนะครับก๊อฟจาก ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะครับกับรายการเหลาเรื่องรถนะครับรายการดีๆมีสาระเกี่ยวกับยานยนต์นะครับที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับให้ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ของท่านนะครับผมในหัวข้อคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดถึงเรื่องการล้างอัดฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์บริการล้างอัดฉีดหรือว่าจะเป็นคาร์แคร์แถวบ้านนะฮะซึ่งจริงๆแล้วการล้างอัดฉีดเนี่ยมันมีข้อควรระวังอยู่นะครับจะเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ข้อควรระวังอย่างแรกนะครับในการล้างอัดฉีดที่คาร์แคร์หรือศูนย์บริการนะฮะหนึ่งเลยนะครับในขณะที่รถของคุณนะฮะมีเครื่องร้อนนะฮะมีอาการเครื่องร้อนนะเพิ่งขับมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เบรกร้อนนะฮะไม่ควรที่จะนำรถเข้าไปล้างอัดฉีดนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะฮะจะทำให้เครื่องยนต์ของคุณเกิดอาการเสียหายได้นะครับเนื่องจากอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนสภาพอย่างรวดเร็วนะฮะจะทำให้เครื่องยนต์ของคุณน็อกนะฮะหรือผ้าเบรกนะครับเมื่อผ้าเบรกร้อนแล้วโดนน้ำเย็นนะฮะจะทำให้ผ้าเบรกแข็งนะครับและเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะนำรถที่เพิ่งขับมาเข้าล้างอัดฉีดเลยตรงเลยนะฮะอย่างที่สองนะครับในขณะที่ฉีดน้ำนะครับควรจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับยืนห่างจากตัวรถพอสมควรนะฮะเพราะว่าแรงดันของน้ำนะครับเวลาล้างอัดฉีดเนี่ย มันจะมีแรงดันสูงมากนะครับซึ่งประสบการณ์ผมเองเนี่ยเคยเจอนะฮะเข้าไปล้างอัดฉีดที่ตามปั๊มนะฮะตามปั๊มที่ล้างแท็กซี่นะครับไอ้เครื่องฉีดนะฮะฉีดเข้ายางปัดน้ำฝนผมกระจุยขาดไปเลยนะซึ่งมันแรงมากๆนะฮะตรงนี้ก็บอกเจ้าหน้าที่เขาให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงนะครับอาจจะทำให้ชิ้นส่วนอย่างอื่นเสียหายได้นะครับผมและอีกประเด็นสำคัญนะครับคือเมื่อเราใช้แรงดันอัดฉีดสูงๆนะฮะแล้วฉีดที่ผิวสีนานๆเนี่ยอาจจะทำให้ผิวสีของคุณเกิดความเสียหายได้นะครับผมตรงนี้ก็ควรระมัดระวังนะครับเวลาเราเข้าศูนย์ล้างอัดฉีดหรือว่าคาร์แคร์แถวบ้านท่านนะฮะอย่างต่อไปนะครับอย่างสุดท้ายนะไม่ควรล้างรถตอนเวลากลางคืนนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากที่ว่าเวลากลางคืนเนี่ยทำให้รถของคุณแห้งช้านะครับแล้วเกิดมีน้ำขังตามซอกมุมต่างๆของรถยนต์นะฮะอาจจะทำให้เกิดสนิม ขึ้นได้ง่ายนะครับได้ง่ายกว่าปกตินะฮะตรงนี้ก็ควรระมัดระวังนะเวลาจะล้างรถนะฮะหรือว่าเข้าคาร์แคร์หรือว่าศูนย์บริการล้างอัดฉีดก็ควรจะไปตอนกลางวันนะครับแล้วให้เขาเป่าให้แห้งสนิทนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีน้ำขังตามซอกมุมต่างๆนะครับและรถของคุณจะอยู่กับท่านนานขึ้นนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระที่มานำเสนอในคลิปนี้หากชอบถูกใจนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นการเหลาเรื่องอะไรนะครับติดตามรับชมกันให้ดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ